สวัสดีวันปีใหม่พา
สวัสดีครับผมดร.ณัฐกิจภูคังนะครับผู้อำนวยการ สถานศึกษาโรงเรียนสูงเนินนะครับซึ่งมารับตำแหน่งได้ไม่นานนี้นะครับก็ในวาระดีๆคือปีใหม่นะครับก็ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับท่านผู้ปกครองนักเรียนท่าน ชุมชนนะครับมีความสุขนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับมีคิดสิ่งใดก็ขอให้ สมหวังทุกประการนะครับ ในโอกาสภายภาคหน้านะครับโรงเรียนสูงเนินอาจจะได้รับใช้ หลายๆท่านนะครับในโอกาสต่อไปเพื่อ ดูแลชุมชนสังคมของ ชาวสูงเนินนะครับรวมถึงการ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของสูงเนินให้ อยู่ ยืนนานต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ให้บรรดา ท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองใน วันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดา ท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดี วัน ปี ใหม่